นะครับ เรียนสนุกลุกนั่งสบายในบ้านของเรา ทำแบบง่ายๆสไตล์ด็อกเตอร์นะครับ วันนี้ก็จะมา ทำภาพตกแต่งภาพใน Picsart นะครับ ในสไตล์ที่จะเอาไปเป็น cover อีกรูปแบบหนึ่งนะครับเราก็เข้ามาที่นี่เลยนะครับ อันนี้รูปภาพเนี้ยเราได้เตรียมเข้ามาแล้วเราก็โหลดเข้ามาแล้วนะครับกลับเข้าไปใหม่ ให้เรารู้ว่าเวลาเข้ามาปุ๊บเราจะเลือกรูปภาพนะครับ ตะกี้เราเลือกรูปภาพนี้นะครับ รูปภาพนี้จะเป็นแนวนอนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโฆษณานะครับ ก็ไม่ต้องตกใจ นะครับ ก็ปิดไปนะครับ ปิดไปแล้วเป็นรูปภาพวิวสวยไหมครับ ทีนี้เราจะสร้างบรรยากาศในการทำน้ำดื่มนะเราลองดูสมมุตินะครับ เราก็เลือกรูปภาพมา รูปภาพที่เราเตรียมไว้นะครับ นะเมนูข้างล่างนะครับนะเราก็เลือกรูปภาพ1 2 3รูปภาพที่เป็นน้ำ ทั้ง3ภาพนะครับ มาแล้ว3ภาพนะแล้วก็กดเพิ่มเข้าไป ทีนี้เราก็มาแต่งละว่าเราจะแต่งยังไงให้มันสวยนะครับ ให้มันเข้าบรรยากาศเห็นไหมฮะรูปน้ำภาพสวยๆนะครับ ตรงนี้ เราเอาภาพใหญ่ขึ้นหน่อยดีไหม นะครับ เหมือนเงาเหมือนเงาเห็นไหมเห็นเหมือนเงาไหม มันก็เป็นเงานะครับ นะ อันนี้อาจจะเยอะไปใช่ไหมครับถ้าเราเยอะไปดูแล้วมันไม่สวยอ่ะเราไม่เอาดีกว่านะเราเอาน้ำเดียว เห็นไหมเราเอาน้ำสมุนไพรตัวนี้อย่างเดียวนะครับ เห็นไหมมันเหมือนบรรยากาศที่เราไปทะเลนะครับ แล้วเราก็ชูตัวนี้ขึ้นมานะครับ ทีนี้พอน้ำอย่างนี้เสร็จปุ๊บเราก็จะมาเขียน ข้อความนะก็กดตรงข้อความนะครับ น้ำนะครับ สมุน ไพร น้ำสมุนไพรนะครับ น้ำสมุนไพรตัวนี้คืออะไรครับ สกัดเย็นนะ สกัดเย็น สกัดเย็นนะครับ น้ำสมุนไพรตัวนี้คืออะไรนะกระชาย กระชายน้ำผึ้งนะครับ น้ำผึ้งมะนาว มะนาว สกัดเย็นเห็นไหมครับ น้ำสมุนไพรกระชาย กระชายน้ำผึ้งมะนาวสกัดเย็นนะครับ เราก็เอาสมมติเราแค่นี้แล้วก็กดมาตรงนี้นะครับ แล้วเราก็มาเลือก ทีนี้เลือกสีม่วงดีไหมสวยไหมสีม่วงสวยหน่อยนะครับ เราก็เอามาไว้ตรงนี้นะครับ ตรงชายตรงนี้ดีไหมตรงไหนดี นะให้มันเด่นๆให้มันเด่นๆเราต้องการที่ให้มันห่างกันตรงนี้ก็มันดูที่ความห่างแล้วก็มากดตรงนี้ได้นะเราสามารถความห่างนี้ทีอย่างนี้ได้นะครับให้มันดูช่องไฟหรืออย่างนี้นะครับเราเอาอย่างนี้ดีกว่าให้มันดูสวยนะครับกระชาย น้ำสมุนไพรกระชายน้ำผึ้งมะนาวทีนี้เราใส่ข้อความอีก บายนะครับโดย โดยอะไรครับมาดูซิ โดย นะ ตัวนี้บอกว่าด็อกเตอร์ฟาร์ม ด็อกเตอร์ฟาร์มเกษตรอินทรีย์ นะครับ เรามาเปลี่ยนใหม่โดย ด็อกเตอร์ ฟาร์ม โดยด็อกเตอร์ฟาร์ม เกษตรอินทรีย์ นี่ โดยด็อกเตอร์ฟาร์มเกษตรอินทรีย์ปั๊บลงมานะครับ มันก็ขยายนะครับอันนี้สามารถดึง ให้มันเป็นตัวอย่างนี้นะครับปึ๊บนะครับ นะครับดึงขยายมาอย่างนี้ให้เป็นบรรทัดเดียวนะครับแล้วก็ทำเล็กลงมานะเพื่อจะดึงเป็นอย่างนี้นะครับ ดึงเล็กมาอีก เป็นเหลือบรรทัดเดียวแล้วใช่ไหมครับเนี่ยมันสามารถขยายได้นะครับ นะครับแล้วก็ขยายมาเอาให้ใหญ่ขึ้นมานะครับ นี่โดยดร.ฟาร์มเกษตรสีข้างล่างนี้ก็ได้นะครับ เราก็จะใส่เป็นเพิ่มเปลี่ยนสี เป็นสีดำดีไหมนี่มันจะได้ดูชัดขึ้นด้วยเจ้าสีเขียวกลับมาดูเลือกสีได้นะครับ <coughs> สีเขียวขอบขาวดีไหมขอบอะไรดี มาดูขอบม่วงขอบม่วงชัดไหม โอเคหรือขอบเทาดี เทาจะชัดไหมครับ ดำเลยดีไหม ดำก็จะดำไปเอาดำขาวเข้มแล้วกันนะครับ นี่นะครับแล้วก็จะได้ภาพแบบนี้นะครับ เสร็จแล้ว สมมุติเราไปโพสเนี่ยนะครับ <coughs> เอาไปโพสเนี่ยมันติดต่อไม่ได้ใช่ไหมแล้วก็ใส่เบอร์โทรเข้าไป นะครับใส่เบอร์โทรเข้าไป นะแล้วก็เลือกรูปโทรศัพท์มาสักหนึ่งรูปนะครับ ก็ใส่เบอร์โทร เพื่อให้เขาติดต่อเราได้เวลาเราโพสที่ไหนเนี่ย นะเวลาที่ตัวสื่อตัวเนี้ย มันทำงานเนี่ยมันจะได้มีเบอร์ติดต่อกลับ นะครับเขาเรียกว่าคุยกับลูกค้าได้เลย 09552649 นะครับปั๊บลงมานะครับแล้วก็ย้ายลงมาปึ๊บนะครับ ให้เขาเห็นตรงนี้นะครับติดต่อมาตรงนี้นะครับ ตรงนี้ขึ้นอีกนิดนึงหรืออย่างนี้เลยก็ได้นะครับ โดยดร.ฟาร์มนะปึ๊บนะตรงกันนะครับสีไม่เห็นใช่ไหมครับเราก็เปลี่ยนสีดิครับพี่น้อง เปลี่ยนเป็นสีเขียวมันจะได้ธีมเดียวกันนะครับแล้วก็ ครีมก็ครีมเหมือนกันนะครับจะดูให้สวยนะครับ นะครับก็โดยดร.ฟาร์มเกษตรอินทรีย์นะครับน้ำสมุนไพรสวยใช่ไหมอ่ะอย่างนี้เราก็ได้อย่างนี้เราก็นำไปใช้ นะหรือจะแต่งคือจริงๆแต่งมากก็แล้วแต่ที่สบายใจนะครับแต่อาจารย์บอกว่าแต่งน้อยๆจะสวยกว่านะครับอันนี้มันอาจจะเข้มน้อยไปก็เพิ่มอีกนิดนึง นะครับในกรอบ เพิ่มเสร็จแล้วโอเคยังครับถ้าโอเคก็ กดนำไปใช้ตัวนี้กดไม่ได้เพราะเราใช้ ฟอนต์ที่เขาห้ามนะครับฟอนต์ที่ต้องเสียตังค์แล้วก็ แบบพิเศษคือแคปหน้าจอ นะบันทึกแบบพิเศษ นะครับเรียบร้อย เราก็พอบันทึกแบบพิเศษเสร็จแล้วก็ไปดูที่อัลบั้ม ว่ามาหรือยังนะครับ แบบพิเศษมาแล้วนะครับ นี่นะฮะรูปนี้เลย นะครับ กลับไปไหน สักครู่นะครับรูปร่างนี้เลยทีนี้ก็จะมาสอนวิธีการแก้ไขภาพให้มันเป็นเราจะตัดภาพนะครับเนี่ยในโปรแกรมภาพมันจะมีแก้ไขภาพอยู่ นะเราก็จะตัดให้เหลือรูปเล็กๆรูปที่ตามกรอบของมันนะครับแล้วก็ตัดแบบนี้ นะครับก็สอนวิธีตัดไปด้วยเลยนะครับตัดแต่งฮะอันนี้ก็จะไปโพสต์แนวนอนได้เลยนะครับอันนี้ยังไม่เนียน แล้วก็ใส่ขึ้นไปนิดนึงให้มันเนียนเห็นไหมครับเสร็จแล้วก็กดเสร็จสิ้น นะครับ กดเสร็จสิ้นเราได้ภาพแบบนี้ละนะเรียบร้อยไหมครับนี่คือภาพน้ำสมุนไพรกระชายน้ำผึ้งมะนาวสกัดเย็นนะครับโดยดร.ริชาร์ดเห็นไหมฮะมันก็เป็นภาพที่สวยงามเอาไปโพสต์แนวนอนได้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นการ ตกแต่งภาพวิวนะครับให้มันสวยงามแล้วก็แบบแนวนอน นะครับแล้วก็ Copy แบบพิเศษซึ่งไม่ได้ใน Picsart นะครับเพราะมันเป็นฟอนต์ที่ห้ามนะครับแล้วเราก็เอามา วิธีการที่แก้ไขภาพโดยตัดขอบภาพให้เป็น สี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับสำหรับ EP นี้ก็คงเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะครับ นะฮะเรียนกับ Richard Channel นะครับเรียนสนุกลุกนั่งสบายนะครับในบ้านของเราทำแบบง่ายๆสไตล์ด็อกเตอร์นะครับและพบกัน EP ต่อไปนะครับสวัสดีครับ